ดูเนื้อข้างใน เกือบสีแดงหมด เดือสมนิดมากพริก ไปจ้าทุกคนแซ่บๆน้ำกันจ้า น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บสุดยอด สวัสดีจ้าทุกคนมาพบกับหนูอีกแล้วเด้อค่ะในช่อง Sukanya Pakin วันนี้หนูก็จะพาทุกคนมากินแซลมอนแดงดองจ้าทุกคนหนูดองกับบีทรูทแล้วก็ มะนาวเกลือแล้วก็น้ำตาลเนาะจ้ะแล้วก็ผักชีผักชีลาวนิดหน่อยจ้ะ จ้ะแบบไอ้เมนูนี้เป็นที่ฝรั่งเพิ่นพาเฮ็ดกันเนาะจ้ะเนาะที่ว่าเพิ่นดองแล้วก็เหมือนเพิ่นกินดิบแบบนี้เนาะจ้ะเนาะหนูก็บ่รู้คือกันว่าหนูก็บ่ได้ศึกษามาหลายเนาะจ้ะเนาะศึกษาไปหนูก็ลืมเหมือนหนูจะก็จะอธิบายบ่ค่อยรู้เรื่องจ้ะทุกคน จ้ะผักไอ้น้ำจิ้มหนูก็สิมีมีมีสองแบบเนาะจ้ะเนาะมีน้ำจิ้มซีฟู้ด แซ่บๆพริกเต็มถ้วยเหมือนเดิมจ้ะแล้วก็ โชยุเนาะจ้ะเนาะผักหนูก็สิมีผักสลัด ผักชีแล้วก็ radish มีซ้ำนี่แหละจ้ะผักไปจ้ะทุกคนไปลองกันเลยบัดนี้เดี๋ยวหนูขออนุญาตไปใส่ถุงมือก่อนเนาะค่ะเนาะ ไปใส่ถุงมือมาแล้วจ้ะทุกคนเดี๋ยวมีสิสิมีคนด่ามาว่ามือแดงเลอะเทอะอีกเนาะจ้ะขออนุญาต ตัด ดูเนื้อข้างใน นุชดองข้ามคืนนะคะอันนี้ โอ้ เห็นป่ะจ้ะทุกคน เกือบสีแดงหมด เดือสมนิดนึง ชิมเบิ่งบัดนี้เอาแบบน้ำเดี๋ยว บ่ต้องใส่น้ำจิ้มก่อนเนาะจ้ะ เค็มๆมันๆแล้วก็มีรสมีกลิ่นของบีทรูทเนาะจ้ะเนาะกับผักชี อุ๊ย มันก็ใส่ได้อยู่เด้อล่ะ <laughs> ไปจ้ะทุกคนแซ่บๆน้ำกันจ้ะชิ้นใหญ่ๆเลย อืม อืม มันอร่อยเด้อ มันก็แซ่บจ้ะทุกคน อืม มันมีรสมันมันเหมือนก็มันดองอ่ะเนาะจ้ะเนาะมันก็แซ่บอยู่เด้ อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่แบบ เฮ็ดให้แซ่บกว่าเก่า อืม บ่มีกลิ่นของแซลมอนด้วยจ้ะ ผักชี ผักชีลาวเหรอ แล้วก็ บีทรูท ดับกลิ่นเลย อร่อย อืม ใส่วาวาซาบิลงไป ว้าว สุดยอด อืม จิ้ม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  อืม มันก็จะมีความเนื้อสมนิดนึง อืม อร่อย ไม่มีกลิ่นของแซลมอนเลยจ้ะ อืม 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 เห็นไหม อืม อยากให้ทุกคนลองทำเบิ่งจ้ะ แซ่บมาก แซ่บทุกอย่าง <laughs> นุชเป็นคนสิมากินซาซิมิ อยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะ อู้ ตัดตัดตัด ตัดชิ้นพอดีคำ อืม อืม อุ้ย มีดนี่ต้องระวังจ้ะ มันคมมาก พอดีคำเลยจ้ะ ไปจัดคนโตกันเลยวันนี้ โอ้ มันอร่อยมาก นุชคิดว่ามันแซ่บกว่าดองน้ำน้ำไอ้นั่นนะ เขาเรียกอะไรนะ ดองน้ำปลาเนาะจ้ะเนาะ แต่ก็ว่าแล้ว แล้วแต่คนมักอะเนาะจ้ะเนาะ อืม ไม่มีกลิ่นของแซลมอนเลย น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บสุดยอด อืม อืม อร่อยมากๆ โซยุวาซาบิ อืม คุยน้ำจิ้มซีฟู้ด อืม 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 พริกยี่สิบเม็ด เมื่อไรจะจะว่าร้ายสำหรับเนาะ เผ็ดแห้ง อืม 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 แดงเดือดมากพริก ไปจ้าทุกคนแซ่บๆน้ำกันจ้า อืม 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 ตัวบักใหญ่นึงคิดว่าว่าเอ้ยคิดว่าหนูสิกินหมดส่ำใดเนาะจ้ะเนาะ อืม เผ็ดมากอืม คุยได้จ้ะ คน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  อืม อืม กินไปครึ่งตัว อิ่ม <laughs> เริ่มจะอิ่มแล้ว ถ้าดอง ดองมือนึงนี่ นุชคิดว่ามันสิเข้าเนื้อหมดเลยจ้ะ เหลือนิดเดียว เห็นไหมจ๊ะ สุดยอด ขอเป็นคำสุดท้ายเนาะจ้ะเนาะอิ่มแล้วกินไปบักหลายหนึ่ง สิ้นบักไง คิดดูอร่อยมากแต่ว่าก็อิ่มเนาะจ้ะเนาะ อืมไปจ้ะทุกคนแซ่บๆน้ำกันจ้ะ อืม อืม สุดยอด อืม ปลา ปลาเนี่ย ปลาแซลมอนเนี่ยไม่มีกลิ่นของแซลมอนเลยจ้ะ แซ่บมากเนื้อมันหวานเค็มนิดๆอร่อย <laughs> มันแซ่บเนาะก็อยากอยากให้ทุกคนลองไปเฮ็ดเบิ่งเนาะจ้ะเนาะหนูจะแนะนำอีหลีมันแซ่บอีหลีจ้ะมันไม่มีกลิ่นแซลมอนเลยคนคนไหนที่ว่ากินปลาแซลมอนแล้วบ่มักกินมันเนาะจ้ะเนาะก็ลองลองเอาไปดองแนวนี้เบิ่งมันสิได้กินบีทรูทแล้วก็ เอ่อ เลมอน บักนาวเนาะจ้ะเนาะ แซ่บจ้ะทุกคน <laughs> ไปแล้วจ้ะทุกคน จังใดหนูก็ฝากคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะทุกคนเนาะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย